ในโจทย์ของศาลรัฐธรรมนูญที่ให้มาในปัจจุบันเนี่ยที่ให้ประชาชนไม่สามารถเลือกกรรมาธิการได้โดยตรงเนี่ยเราจะทำให้การร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ครั้งนี้เนี่ยประชาชนมีส่วนร่วมอย่างมีความหมายที่สุด เราก็จะมีโจทย์ในการแก้ไขของกรรมาธิการตอนนี้ก็คือมีเรื่องของกรรมการร่างรัฐธรรมนูญที่สภาเป็นผู้เลือกจากสูตร ยี่สิบหยิบหนึ่ง ที่หลายท่านอาจจะทราบข่าวไปแล้วนะครับและอีกก้อนหนึ่งก็คือเป็นกรรมาธิการรับฟังความคิดเห็น ซึ่งจะเป็นกลไกสำคัญที่จะ รวมการมีส่วนร่วมของประชาชนเข้ามานะครับ แต่ความท้าทายก็คือ ประชาธิปไตยแบบตัวแทนแบบนี้นะครับ จะทำอย่างไรให้กรรมาธิการร่างเนี่ยร่างในสิ่งที่ เรียกว่าเป็นการร่างให้ประชาชนไม่ได้มาร่างแทนประชาชนนะครับ หมายถึงว่ารับฟังความคิดเห็นของประชาชนอย่างไรมา เขาก็มาร่างตามนั้น ไม่ได้ใส่ความเห็นของตัวเองลงไปนะครับ และกรรมาธิการรับฟังความคิดเห็นเนี่ยทำอย่างไรที่พอรับฟังความคิดเห็นของประชาชนมาแล้วนะครับ ทั้งประเด็นพื้นที่ทั้งในเชิงประเด็นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องสิทธิมนุษยชน เรื่องปัญหาที่ดินทำกิน เรื่องปัญหาสิทธิชุมชนต่างๆเนี่ยเขาเอา ความเห็นเหล่านี้ของประชาชนเนี่ยมาถ่ายทอดให้กรรมาธิการร่างจริงๆ ไม่ใช่เอาความเห็นของสมาชิกสภาที่เลือกเขาเข้าไปนะครับ อันนี้เป็นโจทย์ที่ทางกรรมาธิการจะต้องพยายามออกแบบออกมานะครับ ซึ่งเดี๋ยวผมจะอธิบายต่อไปว่าเราจะแก้ไขโจทย์แบบนี้อย่างไรนะครับ